ถึงเวลาแยกทาง แมนยูถูกผู้รักษาประตูจอมหนึบปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ เหตุผลประโยชน์ไม่ลงตัว ดีแอตเลติกสื่อชั้นนำเมืองผู้ดี รายงานว่า ดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูจอมหนึบชาวสเปนปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสนอให้ครั้งล่าสุด ในขณะที่เจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจบฤดูกาลนี้ ทั้งนี้แมนยูต้องการให้เดเคอายอมรับเงื่อนไขในการลดค่าเหนื่อยลงจากเดิมที่ได้รับสัปดาห์ละ 375,000 ปอนด์ 15.9 ล้านบาท มากที่สุดในทีมและสูงที่สุดในโลกสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูแต่รายงานล่าสุดระบุว่า ปีศาจแดงถูกนายทวารวัย 32 ปีปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่แล้ว แต่ยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขค่าจ้างในอัตราใหม่ที่จะได้รับหรือจำนวนเงินที่ลดลงก็ตามแม้แหล่งข่าวจะระบุว่าการเจรจาคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเชิงบวกแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าแมนยูจะต่อสัญญาได้สำเร็จหรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าปีศาจแดงสนใจคว้าตัวดาบิดรายาผู้รักษาประตูเบรนท์ฟอร์ดคนที่เบียดตำแหน่งเดเคอาจนหลุดโผทีมชาติสเปนมาเฝ้าเสาแทน สำหรับเดเคอาย้ายจากแอตเลติโกมาดริดตั้งแต่ปี 2011 อยู่กับแมนยูมานานเกือบ 12 ปีลงเล่นไปแล้ว 529 นัดช่วยให้ทีมไม่เสียประตู 183 เกมเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรพาปีศาจแดงคว้าถ้วยแชมป์ 8 ใบ ประกอบด้วยพรีเมียร์ลีก ยูโรปาลีก FA คัพอย่างละ 1 สมัย ลีกคัพ 2 สมัยรวมถึงคอมมูนิตี้ชิล 3 สมัยแต่ครั้งล่าสุดที่ได้รับการต่อสัญญาคือปี 2019